สวัสดีครับ พบกับผม devtai นะครับ มาต่อกับ อี พี ที่ สี่สิบหก นะครับ อี พี นี้ผมก็จะสอนการสร้าง banner dot php นะครับ ก็คือภาพหน้าปกของระบบเรานั่นเองนะครับ โอเคครับ ยังอยู่ที่เว็บไซต์ผมนะครับ ลิงก์เดิมนะครับ devtai dot com slash เครื่องหมายคำถาม p poland เท่ากับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหก นะครับ โอเคครับ จะเห็นคำว่าการสร้าง banner dot php นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะสร้างโฟลเดอร์ที่ไว้สำหรับเก็บรูปภาพก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะเรียกโค้ดโชว์รูปภาพมานั่นเองนะครับ มาอยู่ที่หน้างานของเรานะครับ ไฟล์ shopping cart นะครับ แล้วก็ อี พี ที่แล้วที่สอนเกี่ยวกับการปรับหน้า front end ย้ายฟอร์ม login ออกจาก index นะครับ ต่อไปก็จะมาเอาโค้ดของการสร้าง banner นะครับ กด new file ขึ้นมาแล้วก็มาวางนะครับ แล้วก็เซฟเป็น banner dot php นะครับ โอเคนะครับ เซฟตามผมเลยนะครับ banner dot php นะครับ แล้วก็กดเซฟเข้าไปนะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ อย่าลืมไปสร้างโฟลเดอร์นะครับ ผมจะคลิกขวาที่สร้างโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ new folder มานะครับ อ่า ชื่อว่า banner นะครับ ให้มันสอดคล้องกันนะครับ โอเคนะครับ ในเมื่อเราได้โฟลเดอร์ชื่อ banner มาแล้วนะครับ เราจะเอารูปมาวางไว้ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ โอเค ผมได้โหลดภาพไว้ ซึ่งรูปภาพที่ผมจะมาจำลองดูนะครับ อยู่หน้าเดสก์ท็อปของผมแล้วนะครับ ผมจะเอารูปไปวางไว้ที่โฟลเดอร์ของผมนะครับ ก็คือ Shopping Cart นะครับ แล้วก็ Banner นั่นเองนะครับ ผมจะเอารูปมาวางไว้นะครับ โอเคครับ ในเมื่อรูปเข้ามาแล้วนะครับ มาดูที่หน้าโค้ดของเรานะครับ ซึ่งหน้าโค้ดของเรานะครับ จะบอกว่า div class col เอ็ม ดี สิบสอง align center เปิดแท็ก img src banner slash แล้วก็ชื่อไฟล์รูปภาพนะครับ คำว่า banner นะครับ มาจากโฟลเดอร์ที่ผมตั้งชื่อไว้นะครับ ถ้าสมมุติเราตั้งชื่ออื่น เราก็ต้องเรียก path ให้ตรงตามชื่ออื่นเลยนะครับ โอเคนะครับ ตรงชื่อไฟล์รูปภาพนะครับ ให้ผมจะไปเอามาในโฟลเดอร์นั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ รูปภาพมีนามสกุลด้วยนะครับ .jpg หรือ พี เอ็น จี นะครับ โอเคนะครับ รูปภาพผมอยู่ที่โฟลเดอร์ banner นะครับ ผมจะก๊อปชื่อมานะครับ แล้วก็มาวางนะครับ ไฟล์รูปภาพผมเป็น .png นะครับ width ความกว้างแล้วก็ความยาวนะครับ ส่วนไซส์ประมาณมาตรฐานน่าจะอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบคูณสองร้อย พิกเซลนะครับ ประมาณนี้ แต่เรามา config ในโค้ดได้นะครับ ว่าจะให้มันสูงเท่าไหร่ แต่มันจะภาพมันจะแตกถ้าเราไม่ได้ fix มาตั้งแต่แรก ในโปรแกรมแต่งภาพมาตั้งแต่แรกนะครับ โอเคครับ ในเมื่อผมกด save แล้วนะครับ เรามาลอง run หน้าระบบดูเลยนะครับ กด refresh เข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่าภาพมันจะออกแนวแบบแตกๆนะครับ เพราะว่ารูปภาพผมมันใหญ่เกินไปนะครับ มันจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สมมุติผมมาปรับให้มันเหลือ หนึ่งร้อย นะครับ height หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็กด save มาลอง refresh ดูนะครับ โอเค ภาพก็จะเล็กไปแล้วดูไม่ได้เลยนะครับ ให้กดกลับมา สมมุติถ้าผมปรับทั้ง width ทั้ง height เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เอาแบบหน่วยเป็นพิกเซลนะครับ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ก็คือจะตามขนาดรูปภาพที่มา default มันเลยนะครับ แล้วก็มาลอง refresh ดูนะครับ จะเห็นว่ารูปจะเต็มขนาดเลยนะครับ รูปหน้า banner จะเต็มขนาดนี้เลยนะครับ โอเคครับ ผมกลับไป back กลับไป เท่าเดิม ผมก็จะ fix ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่เป็นนักพัฒนาก็ไปปรับแต่งตามความเหมาะสมของระบบของตัวเองได้เลยนะครับ โอเค มาลอง run กลับมาเหมือนเดิม ครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการสร้าง banner เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตาม YouTube ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ